สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองฝึก FC Mobile นะคะ วันนี้น้องออร์แกนไม่อยู่นะคะ ไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เลยมาเล่นเองนะคะ เกลเลยมาเล่นเอง <laughs> ฝึกนะคะ อาจจะไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็อันนี้เล่นใน iPhone นะคะ ก็ยังงงๆอยู่ มันเชื่อมถึงกันได้ไงก็ไม่รู้ งง อะไรอะ ตอบรับได้ไหมอะ ตอบรับ คำขอไม่ถูกต้อง ตอบรับ แล้วเครื่องน้องก็ ทำไมมันเชื่อมถึงกันได้ไง งง ตอบรับ ตอบรับ ขอบคุณสำหรับการแอดมานะคะ แต่เครื่อง iPad น้องมันเต็มแล้วอะ แล้วทำไมถึงยังแอดได้ก็ยังงงๆ หรือว่ามันคนละเครื่องหรือเปล่า งงอะ อันนี้แอดได้ เดี๋ยว รับทุกคน พยายามจะรับให้ได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วมันเชื่อมเป็นชื่อเดียวกันได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ งง เดี๋ยวมาลองดู บัลลงดอ บัลลงดอ คืออะไรอะ หมด ตัวต่อตัว กดเล่น มา เตะไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อีกนิดนึง เอาตัวเกลไปไหนวะเนี่ย เอา เอา อย่าเพิ่งว่าเกลไก่นะ เพราะว่าเพิ่งฝึกเล่นได้แค่ ไม่กี่ครั้งเอง ก็ยังงูงูปลาปลาอยู่ <laughs> แต่อยากเล่น ชอบเล่นเกมพวกตีป้อมเหมือนกันนะ แต่ว่าลบเกมไปแล้ว อยากลองเล่นชอบออกแนว ว้าย อีกนิดนึง มา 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 วันนี้ต้องเข้า เอา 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 เฮ้ย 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 โอ้ย สูงไป สูงไปอีก ชวนเล่นได้นะคะ สามารถชวนเกลเล่นได้ตลอดนะคะ ถ้าเกล เครื่องเกลหรือเครื่องออร์แกนออนเกมนะคะ สามารถชวนเล่นได้ตลอดนะคะ เกือบเข้า ไม่เข้า ออก เวลาจะหมดแล้ว ไข่ยังไม่แตกเลย อ้ายเข้าแล้ว <laughs> ครั้งที่2ในชีวิต <laughs> เข้าแล้ว นี่สุดยอด เกือบหมดเวลา ภาพ slow motion หมดเวลา เย้ 1-0 1-0 สวย อะไรอะ มีพี่เชิญมาหรือเปล่า มาแล้ว อ่า พี่ NUVJ ใช่ไหม มันแหลก เอ๊ะมันแหลกแหลก ทำไมรู้สึกเหมือนแหลกแหลกจัง เฮ้ย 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 ออกเลย <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ย เฮ้ย แหลกมาก <laughs> ส่งมาให้พี่เขายังไง มัน เอามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเคลียร์เคลียร์อ้ายรับได้ โอ้ย โอ้ โอ้ยเข้าแล้ว เฮ้ยเราจะตามทันไหมเนี่ย โอ้ my god คืออะไรอะครึ่งเวลา GG อือหือ อ้าวอ้าว จะแย่งลูกได้ไหม ว้าย เขามาทางโกเกลแล้ว โอ้ย สุดยอดไปเลย ว้าย ภาพสโลว์ ออกไหม ออกไหม ออก แย่งไม่ได้อ่ะ เอ้ยเกือบไปเกือบไป ฟาวแน่เลย ฟาวใช่ไหม ฟาวใช่ไหม <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ก็เกลก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย